สวัสดีกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปสำรวจเอ่มโรงเรียน high school ของเรากันนะคะ ก่อนแรกสิ่งที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือสนาม สนาม คือสนามทำให้ทุกฉันจะคือฉัน ฉันจะสร้างให้เพื่อแบบให้วิ่งเล่นแล้วกันนะ คือก็แค่นี้แหละ แต่ขออย่างหนึ่งแล้วกันนะเอ่มพวกต้นไม้อย่าเลยแล้วกันนะมันหลุดเฟรมนะ แต่ตรงแถวๆนั้นมันจะทำหนาหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นสนาม ตรงนี้ขอโทษอภัยที่มีสัตว์เยอะหน่อยแล้วกันนะ แต่ไม่มี monster หรอก ก็จะเป็นที่นั่งเล่นคุยกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำพุ รีวิวสถาบัน นี่คือสถาบันที่เราสร้างขึ้นมาเอง ที่อยากชวนให้ทุกคนมาสมัครแบบฟรี ไม่เสียตังค์ แต่ต้องรู้จักเกมนี้ จะมีห้องที่ไต่ไป ห้อง A ห้อง B ที่ลืมปิดประตูแล้วก็ตกแต่ง เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งทีหลัง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้อง A ที่มันจะเป็นโซนแยกจากห้อง B และห้อง F อันนี้ก็จะเป็นส่วนโรงอาหารของห้อง D และห้อง F นี่คือห้อง F ก็จะไม่ค่อยมีอะไรตกแต่งมาก อยากให้ทุกคนมาเล่นด้วยนะ เพราะว่าฉันอุตส่าห์ตั้งใจสร้าง แล้วก็หอพักของ D แล้ว F ฉันก็ต้องขอโทษ F ด้วยนะ เพราะว่า F มันไม่ค่อยมีพื้นที่นะ มันก็เลยต้องเป็นห้องรวมแบบนี้ แล้วก็ห้องน้ำ แต่ห้อง D มันจะเป็นสลับห้องที่ฉันตกแต่งแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน ถ้าในประตูก็จะตกแต่งไว้แล้วนะประมาณนี้ ถ้าใครอยากตกแต่งเพิ่มก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เดินไป เดินไปแล้วก็เดินไป แล้วก็เดินไป ตรงนี้อาจจะมีติดป้ายนะก็ขอกรุณาเลย อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำเหมือนเดิมนะอืมฉันจะไปเช็คห้อง A นะ หอพัก A นะ ถ้าทุกคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว A